เวฟร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิกนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกสาม เครื่องเดิม สตาร์ทเท้านะครับ ชุดสีใหม่นะครับ สวย โช้คหลังแวนเอสเทียมนะครับ คอท่อเลสนะครับ เพิ่งเดินมาใหม่ เดินไม้ติดครบนะครับ เกจน้ำมันเห็นชัดเจน ไฟเลี้ยวติดซ้ายขวาติดครบนะครับ แต่ดัง เดินเบานิ่งนะครับ ปกติสูงต่ำติดครบ เครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับ แห้งๆ ไม่เยิ้ม หน้ากากแน่นนะครับ ไฟหน้าแน่น ยางหน้าหลังใหม่นะครับ ชุดสีไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ใต้เบาะสวยๆ ถังใสนะครับ ไฟท้ายติดโคมนะครับ ไฟเบรกติดนะ อ่ะ นิ่มๆนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ มีมัดจำก่อนจัดส่งนะครับ ดูทรงนะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะ เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ